กองพลทหารปืนใหญ่จัดกิจกรรมเสริมสร้างผู้นำเยาวชน Army Youth Leader Next Gen เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2566 พลตรีสาธิต แตงมีแสง ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ และคณะผู้บังคับบัญชา ตรวจเยี่ยมการอบรมกิจกรรม เสริมสร้างผู้นำเยาวชน Army Youth Leader Next Gen ในขั้นตอนที่ 2 จากกรมกิจการพลเรือนทหารบก ผ่านระบบออนไลน์จำนวน 20 คน ณ ห้องประชุม 1 กองบัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ โดยมีกิจกรรมในการอบรมดังนี้ การเตรียมความพร้อมเข้ารับการอบรม กิจกรรมสร้างความเป็นผู้นำและการทำงานเป็นทีม การใช้โซเชียลมีเดียและการเขียนโครงการและหาแหล่งเงินทุน การระดมความคิดโครงการพัฒนาพื้นที่ชุมชน เพื่อทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ พร้อมกันนี้ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ได้มอบอาหารว่าง และกล่าวให้โอวาทแก่เยาวชนที่เข้ารับการอบรม ให้นำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต การเรียนการศึกษา และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับคนในครอบครัวและผู้ใกล้ชิด สมตามความมุ่งหมายของการอบรมต่อไป
กี่ปียังไม่รู้นะแต่ว่าในระหว่างนี้ก็ ดำเนินชีวิตด้วยการทำความดีนะครับตั้งใจเรียนแล้วก็ ทำอนาคตให้ดีแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานแล้วก็ จบภารกิจด้วยความเรียบร้อยสวัสดีทุกคน
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่